สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญชินราชนะครับ เป็นพิมพ์หน้าเล็กนะครับ หลังยันห้านะครับ หนังสือห้าแถวนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับ จะไม่มีหลังอกเรานะครับ อ่า ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับ อ่า ราคาเนี่ย เป็นพิมพ์หน้าเล็กนะครับ ราคาเนี่ยหลักล้านเลยนะครับ เพื่อนๆ อ่า ถ้าถ้าสวยๆนะครับ มูลค่าเนี่ยต้องมีประมาณสามล้านเลยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นหนังสือห้าแถวนะ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณนะครับ ห้าแสนบาทนะครับ ถ้าเป็นสามแถวเนื้อเงินนะครับ อยู่ประมาณ สามแสนบาทนะครับ อ่า ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เพื่อนๆ ราคาเนี่ยอยู่ประมาณแสนต้นถึง สองแสนบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับถ้าผิวไฟแดงๆเนี่ยได้ถึง สองแสนห้าหมื่น เลยนะครับเพื่อนๆ ยังไงนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเหรียญนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ห้าแถวนะครับ หน้ายันเล็กนะครับ ไปชมจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า ผมจะดูบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย บริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีเส้นแตกนะครับอ่า ตรงเนี้ยคมๆเลยนะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่ นะครับ จะมีเส้นแตกตรงเนี้ย นะครับ คมๆเลยนะ อยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ย อันเนี้ยครับ อ่า ตรงดอกไม้ตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ คมๆเลยนะ บริเวณนี้หนึ่งจุดนะครับ อ่า จุดสังเกตแรกนะ จุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปเนี่ย บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย อ่า เส้นตรง อ่า ตรงมือท่านนะครับเนี่ย จะมีเส้นแตกนะ ลากยาวลงมาเลยนะครับ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะ นี่เราผมโฟกัสให้ดูนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ เนี่ยครับ จะมีเส้นแตกตรงเนี้ย นะครับ ลากยาวลงมาเลยนะ อ่า อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะ อันนี้เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับ ในการพิจารณานะครับ อ่า นี่ อันนี้คือพิมพ์หน้าเล็กนะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ อ่า นี่ แล้วจุดสังเกตถัดไปนะครับ ผมจะดูบริเวณเม็ดพระศกตรงนี้นะครับ แทบจะทุกเม็ดเลยนะที่ผมดูนะ อ่า เม็ดเขาเนี่ยจะคมๆเลยนะ เป็นลูกๆเด้งๆขึ้นมาเลยนะครับ อ่า เม็ดพระศกพระนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นลูกๆเลยนะ อ่า ผมโฟกัสให้ดูเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยครับจะเป็นเม็ดกลมๆคมๆเลยนะ นี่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 คมๆกลมๆเลยนะครับเนี่ย อ่าบริเวณตรงเนี้ย นะครับ นี่ บริเวณตรงนี้นะคมๆเลยนะ อ่านี่ นะครับ อ่าเม็ดตรงเนี้ยคมๆเลยนะ แทบจะทุกเม็ดเลยนะครับ นี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไป อ่าจุดสังเกตถัดไปนะครับ อ่าผมจะดูบริเวณตรงนี้นะ ตรงมือท่านตรงเนี้ยนะครับ จะมีเส้นแตกคมๆเลยนะ อ่าเส้นแตกคมๆตรงนี้เลยนะครับลากยาวมาเลยนะ อ่าเป็นเส้นขนแมวบนพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ นะครับ เนี่ยเส้นตรงเนี้ย นี่ถ้าเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานมานะ จะต้องคมแบบนี้เลยนะครับนี่ อ่าจะต้องคมแบบนี้เลยนะเห็นไหมยิ่งตะแคงยิ่งคมเนี่ย นะครับนี่ อ่า นะครับอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไปนะที่ผมดูนะ บริเวณถัดไปนะครับ อ่าผมจะดูบริเวณตรงนี้นะครับ นี่ ดอกไม้ตรงนี้นะครับ อ่าตรงเนี้ย จะเป็น แท่ง แท่งกลมๆนะกลมๆเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นบ้างๆลูกๆขึ้นมาเลยนะ อ่าตรงเนี้ยนะครับอ่าโฟกัสให้ดู นี่ เนี่ยครับเห็นไหม ลูกๆตรงกลางเนี่ยจะคมลึกสุดเลยนะ อ่าแล้วเม็ดเล็กๆเนี่ยก็จะคมเหมือนกันแต่ว่าจะลึกสู้ตรงกลางไม่ได้นะครับ อ่าบริเวณตรงเนี้ยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะ นี่นะครับบริเวณตรงนี้ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไป อ่า บริเวณถัดไปนะครับ นี่ผมก็จะดูนะครับ นี่จะมีเส้นตรงเนี้ยนะครับ เส้นตรงกลางตรงเนี้ย นะครับจะโค้งเลยนะโค้ง โค้งคมๆยาวๆเลยนะเส้นเขาจะไม่ขาดเลยนะครับ อันนี้ เนี่ยครับ อ่าบริเวณตรงเนี้ยนี่ นะครับ เส้นตรงเนี้ยเขาจะคมๆเลยนะ นี่เห็นไหมถ้าตะแคงตรงนี้มาเนี่ยเส้นเขาจะต่อกันเลยนะ นี่ครับเนี่ยเส้นเขาจะต่อแทบจะ แทบจะไม่ขาดไม่ขาดอะครับเนี่ยนะครับเนี่ย เนี่ยคมๆเลยนะเส้นด้านในตรงเนี้ย นะครับบริเวณตรงนี้นะ นี่ นะครับ ชัดๆเลยเนี่ยนะครับ นี่บริเวณตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะอ่าแล้วเราเราไปดูพื้นผิวเหรียญนะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นพื้นผิวเหรียญเนี่ยเหรียญเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับเนี่ย เหรียญหูเชื่อมก่อนนะอ่าดูรอยเชื่อมด้านหน้าก่อนนะ นี่รอยเชื่อมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ารอยเชื่อมนะเดี๋ยวเราไปไล่พื้นผิวเหรียญกัน นี่ อ่าพื้นผิวเนื้อเงินนะครับนี่เนื้อเงินนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับ อ่าพื้นนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่พื้นเหรียญนะครับ เพื่อนๆดูตัวหนังสือนะเขาจะคมด้วยนะ อ่านี่ พื้นเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะดูนะ ผิวเขาจะตึงนะผิวรุ่นนี้เขาจะตึงนะครับ นี่นี่อ่าเราไล่แบบช้าๆนะครับ อ่าพื้นเหรียญนะครับ บริเวณตรงนี้นะดูตัวตัวอักขระด้านล่างนะครับก็จะคมแบบนี้นะ อ่านี่ พื้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ การให้ความรู้ของผมนะครับเป็นการให้ความรู้การพิจารณาพระเครื่องแบบเบื้องต้นนะครับอ่าถ้ามีแบบนี้เนี่ยผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระด้วยนะครับนี่นี่คือพื้นผิวเหรียญนะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตด้านหลังก่อนนะครับ อ่า นี่ จุดสังเกตด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าหลังตัวหนังสือเนี่ยห้าแถวเนี่ยค่อนข้างจะหายากนะครับเพื่อนๆนี่ อ่าหนังสือห้าแถวเนี่ยค่อนข้างจะหายาก อ่าเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตแรกเลยนะ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงมอม้าตรงนี้จะมีเส้นแตกคู่นะ อ่าเนี่ยจะเป็นอักขระเนี่ย นะครับ อ่านี่ผมไปดูเนี่ย นะครับ อ่าเนี่ย จะเป็นเส้นแตกเนี่ย นะครับ อ่าคู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นแท่งเลยนะ เป็นแท่งคมๆเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่านี่ อ่าตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไป นะครับ บริเวณถัดไปเนี่ยนะครับ ผมก็จะดูตรงนี้ตรงนี้จะมีเส้นแตกเนี่ย นะครับตรงทอทหารตรงนี้จะมีเส้นแตกคมๆนะบนพื้นเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยคมๆแบบนี้เลยนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ เดี๋ยวเราไปอ่าตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปนะครับ อ่าผมจะดูนะครับตรงชอช้างตรงเนี้ย นะครับเขาจะมีขีดนะ บริเวณตรงเนี้ยเนี่ยเขาจะมีขีดนะ อ่านี่ เนี่ยครับ เนี่ยเขาจะมีขีดบริเวณตรงเนี้ยอีกหนึ่งจุดเนี่ยครับ นี่ อ่า นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปนะ อ่านี่ขีดตรงนี้นะ อ่าหนึ่งจุด อ่า จุดสังเกตถัดไปนะครับ อ่าผมจะดูตรงนี้นะ สระโอตรงเนี้ยนะครับ นี่ เขาจะมีเส้นแตกนะ อ่าคมๆนะครับติดเอาเนี่ยนะ นี่ นะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนี่ อ่าจุดสังเกตเนี้ย ก็เป็นจุด สังเกตเบื้องต้นนะครับอ่านี่ถ้ามีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่าด้วยเนี่ยจุดสังเกตตรงนี้นะครับ นี่คมๆแบบนี้เลยนะ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูพื้นผิวเหรียญของพระแท้นะครับเพื่อนๆกับหูเชื่อมแบบพระแท้นะ นี่ เราไปไล่หูเชื่อมก่อนนี่ หูเชื่อมเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ อ่าเชื่อมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเชื่อมโบราณนะครับอ่าแล้วเรามาดูพื้นผิวเหรียญนะครับของเราไล่แบบช้าๆนะครับอ่าไล่ไปทีละครึ่งเหรียญนะครับนี่เห็นไหมตัวหนังสือเนี่ยคมมากนะครับ ต้องคมแบบนี้ผิวตึงแบบนี้นะครับ อ่าผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระด้วยนะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ อ่านี่ นี่คือพื้นผิวด้านล่างแหละนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูขอบเหรียญไปด้วยกันนะ ขอบเนี่ยเขาจะตั้งนะขอบตรงเนี้ย ขอบบริเวณพวกเนี้ยนะครับ อ่าส่วนใหญ่ของแท้เนี่ยจะเป็นตั้งแบบลักษณะอย่างนี้นะ อ่านี่ ดูนะครับอันนี้คือมุมขวาแล้วนะพื้นผิวเหรียญขอบเหรียญตัวหนังสือนะครับดูไปพร้อมๆกันแบบช้าๆนะครับ อ่านี่ เห็นไหม นี่ผมจะทำให้โฟกัสให้ชัดที่สุดเลยนะครับ อันนี้ อ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่บริเวณ บริเวณด้านข้างกันนะครับนี่ด้านข้าง เนี่ยครับด้านข้างเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู อ่าด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ผมไม่กล้าจับหน้าหลังนะครับเพราะเหรียญเนี้ยค่อนข้างจะสวยมากนะครับ นี่ด้านข้างนะครับข้างเนี่ย เหรียญรุ่นเนี้ยข้างเขาจะไม่หนามากนะครับเนี่ย ข้างเนี่ยเป็นข้างอัดกระบอกนะ อ่าจำลักษณะด้านข้างแบบนี้ให้แม่นๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ด้านข้างนะครับ ข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมล่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกฝั่งขวาให้ดูนะครับ อันนี้ อันเนี้ยข้างจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ด้านข้างฝั่งขวานะครับ อ่าด้านข้างเนี่ยผมจะทำพยายามทำให้ชัดที่สุดแล้วกันนะครับนี่ อ่า นี่นะครับด้านข้างมุมล่างแล้วนะครับ นี่พยายามจะทำให้ชัดที่สุดอันนี้คือมุมล่างแล้วนะครับเพื่อนๆอ่า ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกำลังใจของเพื่อนๆนะครับจะทำให้ผมเนี่ยทำคลิปดีๆนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับจะทำพระตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ